สวัสดีค่ะ นิทานเปลี่ยนชีวิตที่ครูพี่แต้วจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องเล่าณโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งอาจารย์หมอกำลังจะผ่าตัดช่องท้องให้คนไข้ โดยในการผ่าตัดต้องมีพยาบาลผู้ช่วยที่จะช่วยในการหยิบอุปกรณ์การผ่าตัดเพื่อให้สะดวกคล่องตัวและรวดเร็วในการผ่าตัด ซึ่งมีพยาบาลสาวคนหนึ่งเป็นพยาบาลจบใหม่ที่ร่วมเป็นพยาบาลผู้ช่วยในการผ่าตัดในครั้งนั้น เมื่อการผ่าตัดดำเนินมาจนถึงตอนจะเย็บปิดแผล พยาบาลใหม่ก็ได้บอกอาจารย์หมอว่า อาจารย์อย่าเพิ่งเย็บแผลนะคะ ทำให้สร้างความประหลาดใจแก่อาจารย์หมอและเพื่อนพยาบาล อาจารย์เลยถามพยาบาลใหม่ว่า ทำไมจึงจะเย็บปิดแผลไม่ได้ พยาบาลใหม่ก็ได้ตอบอาจารย์หมอว่า สาเหตุเพราะ หนูมีหน้าที่เช็คอุปกรณ์ในการผ่าตัดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผ้าก๊อซกรรไกรด้ายเย็บแผล ตอนนี้มีผ้าก๊อซที่เตรียมไว้ขาดไป1ชิ้น ซึ่งเตรียมไว้10ชิ้น แต่ตอนนี้เหลือเพียง9ชิ้น หนูว่าจะต้องมีการหลงอยู่ในท้องคนไข้ค่ะ อาจารย์หมอก็ยืนกรานอย่างหนักแน่นว่า ไม่ต้องกังวล หมอหยิบผ้าก๊อซมาหมดแล้ว แต่พยาบาลใหม่ก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า หนูว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน เพราะหนูเตรียมผ้าก๊อซไว้10ชิ้น แต่ตอนนี้เหลือ9ชิ้น หายไป1ชิ้น อาจารย์หมอก็พูดสั้นๆอย่างเยือกเย็นว่า หมอรับผิดชอบเอง เย็บแผลได้เลย พยาบาลใหม่เจออาจารย์หมอจ้องหน้าแบบนี้ทั้งๆที่กลัวอาจารย์ แต่เธอก็ยังยืนกรานเสียงแข็งว่า ยังไงก็ยังเย็บแผลไม่ได้ค่ะ เพราะยังหาผ้าก๊อซที่หายไปอีก1ชิ้นไม่เจอ ถึงตอนนี้ อาจารย์หมอก็ได้เงยหน้าขึ้น และหยิบผ้าก๊อซที่ซ่อนไว้1ชิ้นในเสื้อกาวออกมา ก่อนจะพูดว่า การรู้จักยืนกรานในสิ่งที่มั่นใจอย่างนี้ คนแบบเธอทำอะไรก็สำเร็จแน่นอน เธอเยี่ยมมาก ตอนนี้ให้อาจารย์เย็บแผลได้หรือยัง พยาบาลใหม่ก็ตอบว่า เย็บแผลได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เรื่องจริงเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า สังคมทุกวันนี้ขาดแคลนคนคุณภาพที่ยืนหยัดเหมือนพยาบาลสาวคนนี้ สมัยนี้คนส่วนใหญ่ทำอะไรแบบขาดความเอาใจใส่ ขอให้ผ่านไปวันๆก็พอแล้ว ถ้ามีใครบอกว่าถูกต้อง และผู้นั้นดูน่าเชื่อถือ ก็จะคล้อยตาม โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร ทั้งๆที่สิ่งนั้นอาจจะไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เราจะยึดมั่นยืนหยัดแบบพยาบาลใหม่ผู้นี้ ที่ยืนกรานอย่างถึงที่สุดในสิ่งที่ถูกต้อง หรือเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้ แม้ในระหว่างทางที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะมีผู้คนที่ทำให้เราท้อแท้ ทำให้เราท้อถอยและล้มเลิกในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ แต่ถ้าเรายังยึดมั่น ยืนหยัดและยืนกรานที่จะดำเนินการในสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจไว้จนประสบความสำเร็จในที่สุด ดังนั้น อย่าให้ผู้ใดมาทำลายความฝันราคาแพงของเรา ถ้าท้อเป็นได้เพียงถ่าน แต่ถ้าผ่านจึงเป็นเพชรแท้ที่แข็งแกร่งและคู่ควรกับความสำเร็จในชีวิต วันนี้ฝากไว้กับเรื่องราวชีวิตจริงเรื่องนี้ ให้คุณยืนหยัดต่อสู้ต่อไป แม้วันนี้จะไม่มีใครเข้าใจคุณ แต่ให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองว่า คุณได้เลือกเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง แม้ทางสายนั้นจะขรุขระสูงชันและยากลำบาก แต่ปลายทางมีความสวยงามรอคุณอยู่ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ